สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อมชาแนล มื้อนี้หม่อมสิพาพี่น้องไปเก็บผักเขียบ พอดีว่าลูกค้าเพิ่นน่ะสั่งมาให้เก็บผักเขียบให้ อยากได้ผักเขียบเนาะ แล้วก็สิพากันไปเก็บกับน้องน้ำพี่น้อง แต่ว่าก่อนไปก็สิได้ปิดร้านไว้ก่อน เพราะว่าหม่อมขายเครื่องอยู่ เวลาไปเก็บก็สิบ่มีคนเฝ้าร้านให้เนาะ หม่อมขายคนเดียว แต่ว่าเก็บบ่ไกลดอกพี่น้อง เก็บอยู่แถวหลังร้าน แถวข้างร้านนี่แหละพี่น้อง ปิดร้านแป๊บหนึ่งมาแล้วก็สิเปิดใหม่คือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปกันเลย เดี๋ยวก็สิปิดร้านไว้ แล้วก็จั่งสิมาเปิดใหม่พี่น้อง ร้านก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ขายเครื่องบ่หลายปานใด แล้วก็สิมีต้นมะเขียบอยู่ในนี่ ในข้างร้านนี่ แต่ว่าเมื่อวานนี่เก็บไปแล้ว ยังเหลือบ่หลายหมาก ก็เลยสิไปเก็บอยู่ทางหลังร้าน ทางอันข้างในเฮือนแหน่ ต้นนี้สิบ่ฟ้าวเก็บ มันยังแก่บ่คัก สิไปเก็บทางพู้นพี่น้อง อยู่ข้างหลังร้านก็สิมีเฮือนของหม่อมเองเนาะ ทางในๆ เข้าไปนี่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเก็บมะเขียบ ตามมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิได้จักหมาก
สิไปเก็บบักเขียบให้ลูกค้าพี่น้อง ลูกค้าน่ะสั่งอยากได้บักเขียบ เก็บบักเขียบดิบแหละ เอามาแก่ๆ มันแล้วไปบ่มหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าบักเขียบน่ะเก็บสิเบิดแล้ว แต่ละต้นน่ะเก็บมาเป็นเดือนแล้วพี่น้อง มันก็ยังเหลือต้นละบ่หลายหมาก ก็เลยสิไปเลือกให้เพิ่น เพิ่นอยากได้ไปบ่ม เลยว่าสิไปเลือกเบิ่งหมากแก่มันว่าสิได้จักหมาก สิได้จักโล ตัวนี้บ่แก่บ่ร้อยนี่ บ่มได้บ่เจ้า มันคือสิบ่มได้อยู่ บ่เอาก็ย่ามัน ไปเอาอยู่เฮือนนี่ดิ ยังเอาอันนี้ นี่ล้อแก่อยู่นี่ร้อย
โอเค
สุกอยู่บ่ บ่สุกอยู่ อ่ะ ปิดเอาโลด
เอาสิบ่
ตัวนั้นก็เอาร้อยน่ะ อ่ะ สองหมากนั่นก็แก่ เอาไปบ่ม
เอาอยู่บ่ตา คือบ่ติ
บ่เอาตัวนั้น บ่เอา โอ้ย หมากนี่ อันนี้คือสิบ่มสุกอยู่ มันเหลือบ่หลายแล้ว เก็บไปหลายอัน เก็บไปได้เดือนหนึ่งแล้ว เลือกเอาหมากใหญ่ไปก่อน เอาเก็บเอาตัวนี้ก็
มันติดผลจักเทื่อ
เอาเลย คือสิสุกอยู่ดอก มันแก่เลย บ่มสองสามมื้อ โอ้ย หักสง่า เอา หักเอาซะ
อ้าว มันติดผลจักเทื่อ
มันก็เป็นดอก เก็บทางพี้ มาเก็บทางหลังเฮือนพี้ ถึงอยู่บ่เจ้านี่ นั่น โอ้ย เตะละ เตะกะตา บ่ได้เบิ่ง พวกนี้ก็เก็บสิเบิด เหลือแต่หมากน้อยเลย หมากปิ้นหมากปลายเลย เก็บมาหลายมื้อเลย
ส้มหมากนี่เอา
ไป เป็นตาแก่อยู่บ่ เออ เอาโลดเลย บ่เอาตัวนั้น โอ้ สิเถิงบ่หมากนี่ แก่อยู่บ่วะ
แก่อยู่สิ
อ้าว
มันหมากใหญ่
หมากใหญ่มันแก่อยู่บ่ คือใหญ่อีหลี กองลงบ่ หมากบ่ใหญ่เลย
ได้บ่
แก่บ่ทันคัก บ่เอาก็อย่า
อันสั้นมันเป็นอันสีสีเนาะ นี่ว่า
ตัวนั้นเนี่ยน่ะเนาะ บ่ ตัวน่ะ มันใหญ่อยู่ มันแตกอยู่บ่นั่น หมากตัวในน่ะแดงๆ
ไป
ไปเก็บทางใหม่ซะ มันเดี๋ยวห่วยเด้อท่านี่ ถือเอาเด้อไม้แม่นนี่ ตัวใดมันสูงแม่นเอา เต็มตาแล้ว เบิ่งสิขึ้นเก็บเอาในเทิงเฮือน ปลูกใกล้เฮือน ขึ้นเฮือนเก็บเอาเลยพี่น้อง มันอยากสุกแล้วหมากนี่นะ โอ้ย อ่อนแล้ว สุกคาต้นแล้ว ต้นนี้ดกดก เก็บไปบักหลายยังดกอยู่
อันนั้นใบของ
ไปอีพ่อเก็บใบออก ไปพ่อใหญ่เก็บใบออก มันก็เป็นหมากใหม่ เนี่ยแถวนี้ร้อย คือว่ามันแก่อยู่นี่
ไม่รู้ ตามันไม่ติด
นี่พี่น้อง ต้นนี้ดกดก
น้องอันใหม่เลิกไปแล้ว เดี๋ยวง่วงอยู่บ่แม่นมันสุกบ่นี่ บ่เห็นมัน
ดกแฮงอีหลี กล้องบ่แจ้ง มันต่อแสง ดกแฮงอีหลีพี่น้อง ต่อแสงแดดเลยบ่แจ้ง บ่ทันจะแก่ปานใดเลย ต้นนี้เก็บบักหลายเลย ดกแฮง เก็บไปดูร้อยหมากนี่ ถึงบ่ โอ้ย อย่าดึงแฮง งามอยู่ฮะ
เก็บสุกคาต้น
สุกอีกแล้ว เอ้า
ภาษาไทยเขาเอิ้นน้อย
เอาบ่ถึง เอาบ่ถึง วันนี้มาซื้อเครื่องเลย ที่ฮ้านคราวเดียวลูกค้ามาอีกแล้ว เก็บเขียบสิบ่แล้วเลย
พอบ่
โอ้ย ตก ฟังจะวิทย์เอาเบอร์ 2 ซะบ่ เห็นอยู่บ่ อีหลอยถ่ายไกลๆ
อ๋อ อ๋อ ฮะ ฮะ
ว่าจะให้มาตะกอนดี
มันบ่เห็นหั่นนะ มันยังคนสูงบ่พอ
คนสูงบ่พอ
พอเห็นเลยงงขึ้นฟ้า
มันมืด พี่ย่างมาฝากพี่ มันสิแจ้งอยู่บ่นี่ตัวนี้
บ่แจ้ง
เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย มันบ่เข้าแง่งจ้ะ
แล้วบ่
บ่เข้าแง่ง แสดงว่ามันสิได้
เร็วๆ หน่อยได้ไหม ปวดแขนจังเลย รถมาส่งน้ำไหมนะ
ไปเขาจะลกปลาไปให้ เอาบ่ได้แท้หลาย ติด จำเบิด จำเบิด โอ้ย แน่ ตกบ่
หมดจัง
โอ้ บ่ได้ถือกะต่ามา เฮ็ดแล้วบัดนี้กะต่าอยู่บ่ บักเขียบพันธุ์พื้นบ้าน ปลูกแบบธรรมชาติก็เลยหมากบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ได้ใส่ฝุ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกแล้วก็รอเก็บอย่างเดียว เก็บหมากดิบไป อันลูกค้าเพิ่นสั่ง เพิ่นว่าสิเอาไปบ่มเอง อันมันแก่ส่ำนี้นะ บ่มประมาณมื้อสองมื้อมันก็สุกแล้วพี่น้อง บักสีดาธรรมชาติคือกัน เต็มกะต่าแล้วบาดนี้ บักเขียบธรรมชาติหักดกดกพี่น้อง แบบว่าปลูกแบบว่าธรรมชาติหั้นนะ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยัง หักดก เก็บมาเป็นเดือนแล้วได้นี่นะพี่น้อง เลือกเอาหมากใดแก่ก็มาเก็บ หมากใดแก่ก็เก็บ เก็บมาเป็นเดือนแล้ว อันนี้มันเหลือบ่หลายแล้ว เอาบ่ถึงซ้ำ เก็บไปเก็บมาก็ได้เต็มตาน้อยปะลอพี่น้อง เลือกเอาแต่หมากแก่มัน บ่มประมาณ 2 มื้อก็สุกพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี